สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ที่สนามยิงปืนกองพันพัฒนาที่สามแม่ริมสำหรับวันนี้นะคะ น้ำอิงมีปืนมารีวิวนะคะ อยากให้ทุกคนน่ะได้เห็นนะคะ ปืนกระบอกนี้เป็น Smith and Wesson หกสองเจ็ด สังเกตดูโม่นะคะ โม่เขาจะใหญ่ผิดมนุษย์มนามาก ดูโม่สิ นี่ แล้วเป็นโม่แปดนัดนะคะ ปกติอ่ะเราก็จะเห็นกันแค่โม่ห้าโม่เจ็ดใช่ไหมคะ เต็มที่ แต่อันเนี้ยพอมีโม่แปดปุ๊บ ทุกคนว้าว เฮ้ย มีอย่างนี้ด้วยหรอ อะไรอย่างนี้เนาะ ก็เลยจะมาบอกว่าโม่แปดเนี่ยมันคือโครง N นะคะ โครง N ก็คือจะเป็นโครงที่ น่าน่าจะใหญ่ในบรรดา Smith and Wesson แล้วนะคะ ตรงนี้มันเขียนว่า Performance Center นะคะ เป็นปืนที่แต่งมาจากโรงงาน ส่วนศูนย์ปืนนะคะ เขาก็ออกแบบมาให้เหมาะสำหรับการแข่งขันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยิงปั้น X ยิงอะไรที่ต้องใช้ความแม่นเป็นพิเศษนะคะ อันนี้ก็เป็นศูนย์หลังนะคะ มันก็สามารถปรับนะคะ ซ้ายขวาขึ้นลงนะคะ สามารถ adjust ได้เพื่อ เราจะยิงนั่งแท่นหรือว่ายิงจี้นะคะ ก็สามารถยิงได้ทั้งสองแบบเลยนะคะ ก็ปรับเอานะคะ ส่วนศูนย์หน้าก็จะเป็นให้มาเป็นแบบนี้ ก็จะเป็นศูนย์หน้าแบบ fiber optic สีแดงนะคะ เห็น comp ไหมคะ comp สั้นๆ ข้างหน้าตัวนี้ อันนี้ก็มาจากโรงงานนะคะ เวลาเรายิงแล้วปืนมันกระดก ก็จะใส่ comp มาให้เผื่อไม่ให้มันกระดกนั่นเอง ลำกล้องปืนนะคะ ยาว ห้า นิ้วนะคะ สำหรับไกปืนนะคะ น้ำหนักปืนเขาก็ออกแบบมาได้อย่าง smooth และลงตัวนะคะ อ่าไม่ว่าเราจะยิงนะคะแบบ double นะคะ ก็ ไม่แข็งไม่หนักนะคะ ถ้าจะยิงแบบซิงเกิลนะคะ ก็ นุ่มนะคะ เบา smooth มาก สังเกตดูว่าน้ำอิงจับมือเดียวได้คือน้ำหนักมันค่อนข้างที่จะเบา เพราะว่าโครงปืนอ่ะมันเป็นโลหะผสมหรือว่าอลลอยนั่นเอง ก็เลยทำให้ปืนกระบอกนี้น้ำหนักดูเบานะคะ เอกลักษณ์ของ หกสองเจ็ด ตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นสี two-tone นะคะ ก็จะมีแค่สองสีนั่นก็คือสีเงินนะคะกับสีดำ อันนี้ก็คือเป็นเสน่ห์ของเขานะคะสำหรับ หกสองเจ็ด สำหรับด้ามปืนนะคะเป็นยางนะคะ ออกแบบมานะคะเพื่อให้ใช้งานได้อย่างเข้าได้อย่างกระชับนั่นเอง เพื่อที่เวลายิงจะได้ไม่หลุดมือนะคะ ก็จะออกแบบมาเป็นด้ามแบบนี้นะคะ มีร่องสำหรับนิ้วนะคะ วางได้พอดีเป๊ะเลยนะคะ ก็โดยรวมแล้วนะคะ ก็เป็น อีกตัวเลือกหนึ่งนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากมีไว้ในครอบครองนะคะ ก็ลองไปหาดูกันนะจ๊ะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ เจ้าของปืนด้วยนะคะ พี่พี่เก๋านะคะ ที่อยู่จังหวัดเชียงใหม่เนาะแล้วก็ขอขอบคุณสนามยิงปืนกองพันพัฒนาที่สามด้วยนะคะ ที่ให้น้ำอิงมายิงปืนในวันนี้นะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ ทุกคน บ๊ายบายสวัสดีค่ะ